ครับวันนี้ มีปัญหาเกี่ยวกับ Isuzu D-MAX Highlander 2005มีปัญหานะครับเนี่ย ท่อ ID หรือว่าท่อข้ามตรงเนี้ยมันแตกครับ ซื้อมาเนี่ย โอ้โหผมเปลี่ยนไปตัวนี้จะเป็นตัวที่ 4 แล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 4 แตกตรงนี้ครับ น้ำมันเยิ้มเต็มหัวเลย นะครับน้ำมันเยิ้มเต็มหัวเลย นะผมก็เลยซื้อ ไม่อยากซื้อพลาสติกละ นะไม่อยากซื้อพลาสติก ก็เลยไปซื้อ แบบอลูมิเนียมครับ ดูว่าจะดีหรือไม่นะครับไปซื้ออลูมิเนียมมาเปลี่ยนเองนะครับในราคา อันนี้ซื้อ ตามร้านอะไรครับ850แต่ถ้าซื้อ ใน Lazada ในอะไรก็จะตกอยู่ประมาณ 300-400 ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรลองดูครับเพราะผมใช้แบบนี้มา อันนี้ตัวที่ 3 ครับ แตกแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะก่อนนะครับ ก่อน ไขควงแบนนะครับไขควงแบน แกะนี้ครับ ก่อนนะครับไขควงแบน สองตัวครับไขควงแบน สองตัว นะครับ แล้วก็ ครับกุญแจเบอร์12เนาะ12นะครับ มี2หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเบอร์12มี2ตัวนะครับมี2ตัว ปึ๊บ เอาทั้งหมดครับ สองตัวนะครับไขเอาก่อนเนาะ เครื่องมันร้อนอยู่รถ เพิ่งขับมาไปซื้อมาหมาดๆ ครับ ก็ แกะออกเลยนะครับ นี่ นะครับแตก หักยับเยิน ไม่เหลือ ชิ้นดี ทิ้งครับ พอออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับจากคราบน้ำมัน นะครับ ให้สะอาด ตามที่ต้องการ ครับ สกปรกน้ำมันกระเด็นไปหมดเลย ครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่เข้าเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับใส่เหมือนเดิมเลย นะครับ ดูนะครับไอตัวนี้ตัวที่ 4ละ อันนี้เป็นอลู ดูว่าจะ work หรือไม่ เดี๋ยวก่อนยึดไว้ก่อน นะครับเก็บไว้ก่อน เราก็ขันเข้าที่เดิมนะครับ ตั้ง A ครับ ไปซื้อมา850นะครับ ขับให้แน่นนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็หมุนให้แน่นนะครับโดยใช้ประแจกระมือผมนี่ อันนี้ก็หมุนด้วยนะครับ โอเคครับ แน่น โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับสแตนเลส ซื้อมาเปลี่ยนเอง ครับ ท่อไอดีเลยท่อข้าม ประหยัดครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับประหยัดเยอะนะครับใครสนใจก็ ซื้อทำเองครับขอบคุณครับ